เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำคือชีวิต
สนับสนุนการเดินทางโดยบริษัทพุทธธรรมประกันภัยจำกัดมหาชน ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงามรวดเร็วเด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
ก็ใช่แล้วนะของท่านนี่ของผม
เฮ้ยไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกันเพราะฉะนั้น น้ำพวกเรา
กว่าจะได้ที่เก็บน้ำซึ่งมีความไกลถึง8 กิโลเมตรช่วงที่ฝนทิ้งช่วงก็ยังมีน้ำอยู่ประมาณ3 เมตรน้ำฝนมาเขาจะมีระบบการจัดการเป็นระดับชั้นท่านผู้ชมดู แต่ละชั้นแต่ละชั้นนั้นน้ำมาเท่าไหร่ก็ได้ ขอให้น้ำนั้นมาเถอะมาแล้วมาเก็บไว้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนใน2อำเภอ และอีกหลายหมู่บ้าน3หมู่บ้านโครงข่ายเชื่อมน้ำ3ตำบลมันมีผลประโยชน์มากมายกับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดอุทัยธานีน้ำที่เชื่อมต่อเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนโดยกรมทรัพยากรน้ำและก็ฝ่ายปกครองของเรา
เป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายระบบน้ำเชื่อม3ตำบล3ตำบลเนี่ยมัน2อำเภอด้วยนะครับอำเภอหนองขยังแล้วก็อำเภอเมืองซึ่งเรารับน้ำมาจากแม่น้ำสแกกังก็ประมาณ 4-5 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านให้หน่วยงานที่อยู่ภายใต้กำกับในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บน้ำในช่วงกันยาตุลาเนี่ยที่ฝนกำลังจะมาเนี่ยแล้วน้ำเข้ามาเนี่ยเราจะกักเก็บได้เต็มประสิทธิภาพตามที่กล่าวไปแล้ว
20 ไร่ครับตรงนี้นะแต่พื้นที่ 35 ไร่เนี่ยทำเราถมไว้10 กว่าไร่ตรงนี้ก็20 กว่าไร่ครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณทางกรมทรัพยากรน้ำอย่างสูงนะครับวันนี้ที่ท่านได้อนุมัติโครงการมาให้เราแต่สิ่งสำคัญที่สุดอยู่ที่ผู้นำท้องถิ่นและท้องที่รัฐมนตรีช่วยท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์ ท่านชาดาไทยเศรษฐ์นะครับแล้วก็ท่านเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์ประชากรถ้ารวมทั้ง3ตำบลเลยครับก็ประมาณ 10,000 กว่าคนครับเสร็จแล้วก็ประมาณ 120,000 ไร่นะครับที่จะได้รับผลประโยชน์
วันนี้เราได้เห็นว่ารองนายกประวิตรเองรัฐมนตรีวราวุธเองรวมไปถึง จตุพรบุรุษพัฒน์ท่านปลัดของเราแล้วก็อธิบดีภาดลรวมไปถึงท่านรองมีน้ำมีชีวิตเย้
สำนักงานทรัพยากรน้ำภาค 2ดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่ปี 62 นะครับในปี 64 เนี่ยเราก็มาต่อยอดขุดลอกคลองชักน้ำรวมระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับเพื่อดึงน้ำเข้ามาในอ่างเก็บน้ำนะครับ
กรมน้ำของเราทุกที่ทั่วไทย
188 แห่ง
188 แห่งเย็นไหมครับท่าน ชื่นใจ
ขอบคุณกระทรวงทรัพย์
ขอบคุณกรมน้ำ